สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มโพสต์อยู่พื้นที่เสี่ยงสูงแต่ไม่ติดโควิดแค่ทำตามขั้นตอนตอนนี้รอดชัวร์วันที่ 13 กรกฎาคมผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้เปิดเผยเรื่องราวที่ตนเองนั้นอยู่พื้นที่เสี่ยงสูงแต่ไม่เคยติดโควิดรอดมาได้ทุกครั้งแค่ทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้โดยได้โพสต์ข้อความระบุว่าลองดูนะครับฆ่าไวรัสที่ปอดด้วยความร้อนไวรัสตายที่อุณหภูมิ 60-65 องศาในเวลา 5 นาทีถ้าเราหายใจเอาอากาศที่มีอุณหภูมิ 60-65 องศาเข้าไปที่ปอดเป็นเวลา 5 นาทีมากน้อยต้องมีผลในการฆ่าไวรัสในเวลาที่คับขันลองทำดูนะครับอาจเป็นทางรอดหนึ่งก็ได้ขั้นตอนคือ 1. ใส่น้ำ1ใน 5 ส่วนของกาต้มน้ำ 2. เมื่อน้ำเดือดเปิดฝากาต้มน้ำเล็กน้อยใส่หลอดเข้าไปเพื่อหายใจเอาอากาศที่มีอุณหภูมิร้อน 3. หายใจออกทางจมูกให้สุด 4. หายใจเข้าทางปากโดยดูดทางหลอดเอาอากาศร้อนเข้าไปทำไปจนกว่าอุณหภูมิของอากาศในการน้ำร้อนหายร้อนผมทำตลอดเมื่อกลับจากไปข้างนอก 3 เดือนแล้วยังรอดจากโควิดแนะนำไปหลายคนที่อยู่กลุ่มเสี่ยงเขายังรอดจากโควิดอยู่เป็นทางรอดหนึ่งในเวลาที่ยังไม่มียารักษาโรคนี้ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ